สงขลา เมืองสองทะเล หนึ่งในเมืองใหญ่ของภาคใต้ตอนล่าง เป็นเมืองที่มีอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจเพิ่มสูงขึ้นทุกปี ส่งผลให้มีความต้องการในการเดินทางมากขึ้นอย่างต่อเนื่องตามมา เพื่อเป็นการตอบสนองนโยบายรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ต้องการแก้ไขปัญหาการเดินทางของประชาชนในพื้นที่ นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม จึงได้มอบหมายให้กรมทางหลวงชนบทดำเนินงานโครงการก่อสร้างสะพานข้ามทะเลสาบสงขลา เพื่อเชื่อมโครงข่ายการคมนาคมขนส่งให้สมบูรณ์ โดยเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามโครงการและรับฟังความคิดเห็นของประชาชน เพื่อพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งอย่างยั่งยืน และในวันนี้กระทรวงคมนาคมโดยกรมทางหลวงชนบทพร้อมแล้วในการเดินหน้ายกระดับการเดินทางของประชาชน ซึ่งจะช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางจากจังหวัดสงขลาไปยังจังหวัดพัทลุงจากเดิมประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรหรือ สอง ชั่วโมง ให้เหลือเพียง เจ็ด กิโลเมตรหรือเพียง สิบ นาทีเท่านั้น แนวเส้นทางโครงการเริ่มต้นที่ทางหลวงชนบทหมายเลขพทสี่ศูนย์ศูนย์สี่ กิโลเมตรที่ สามบวกสามศูนย์ศูนย์ ตำบลจองถนน อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุง ข้ามทะเลสาบสงขลา และไปสิ้นสุดโครงการที่ถนนอบจสงขลา บ้านแหลมยาง ตำบลเกาะใหญ่ อำเภอกระแสสิน จังหวัดสงขลา ซึ่งโครงการเป็นสะพานรูปแบบคานคอนกรีตอัดแรง รูปกล่องหล่อในที่ และรูปแบบคานขึง ขนาด สอง ช่องจราจรไปกลับระยะทางประมาณ เจ็ด กิโลเมตร ซึ่งตัวสะพานได้ออกแบบให้สอดคล้องกับอัตลักษณ์วัฒนธรรมท้องถิ่น โดยวงเงินโครงการรวมทั้งสิ้น สี่พันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท รวมทั้งกรมทางหลวงชนบทได้จัดทำแผนพัฒนาโครงข่ายถนน ซึ่งจะเชื่อมต่อไปถึงทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์แปด และฝั่งจังหวัดพัทลุง จะเชื่อมต่อถึงทางหลวงหมายเลข สี่ เพื่อพัฒนาเส้นทางโลจิสติกส์เชื่อมโยงทะเลอันดามันอ่าวไทย สาม จังหวัด ตรัง พัทลุง และสงขลา เป็นเส้นทางสนับสนุนท่าเรือน้ำลึกสงขลา เลี่ยงการเดินทางเข้าตัวเมืองหาดใหญ่ และตัวเมืองสงขลา ทำให้สามารถลดอุบัติเหตุได้ โครงการสะพานข้ามทะเลสาบสงขลานี้จะช่วยยกระดับการเดินทางของประชาชนทั้งสองฝั่งทะเล รวมถึงใช้เป็นเส้นทางในการอพยพของประชาชนในกรณีเกิดภัยพิบัติให้สามารถอพยพได้อย่างปลอดภัย ส่งเสริมการท่องเที่ยว สร้างรายได้ให้กับจังหวัดประมาณ ห้าสิบ ล้านบาทต่อปี สร้างผลตอบแทนที่ได้รับจากการลงทุนก่อสร้างโครงการ สิบเก้าจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางของประชาชนได้ถึง สี่ร้อยสามสิบ ล้านบาทต่อปีโดยโครงการได้ศึกษาผลกระทบและจัดทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อม เสนอคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติผ่านเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ และจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และพร้อมเปิดให้บริการได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
พี่ว่าดีค่ะ ดีมากเลย เพราะระยะทางนี้เก๋ก็ย้ายมา ตรงนู้นนี่มันระยะทางหกกิโลเองค่ะ แต่ถ้าว่าระระระยะทางที่ป้านมาแต่ก่อนคือต้องเล่นเป็นร้อยว่าโล แต่นี่คือดีมากๆเลยเพราะว่าการไปมาทำมากากายว่าไรๆมันก็ดีดีมากเลยค่ะขอบคุณมากนะคะที่ว่าสนับสนุนที่ทำโครงการนี้เกิดมาค่ะ
ก็คิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับสำหรับคนในพื้นที่นะครับทั้งในเรื่องของการคมนาคมยังเป็นการช่วยในการส่งเสริมการท่องเที่ยว และกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี นะครับในการนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นะครับท่านศักดิ์สยามชิดชอบได้คำนึงถึงประโยชน์ของคนในพื้นที่และก็ได้ช่วยกันผลักดันให้โครงการนี้เกิดขึ้น
กระทรวงคมนาคมโดยกรมทางหลวงชนบทพร้อมแล้วที่จะยกระดับการเดินทางด้วยโครงการสะพานข้ามทะเลสาบสงขลาช่วยลดระยะเวลาในการเดินทางเพื่อเชื่อมโยงการคมนาคมขนส่งส่งเสริมเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนนำพาประเทศไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน